สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าแล้วจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าแล้วเนาะจ้า เว้าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้า แก้ปัญหากล่องใส่ชุดแตก เกิดอะไรขึ้น เกิดอิหยังขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยลาวก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะจ้าเนาะว่า แก้ปัญหากล่องใส่ชุดแตกด้วยการสั่งโรงงานผลิตอย่างดีแข็งและตอบโจทย์การใช้งานเพื่อแจกลูกวง ขอบคุณแม่นกน้อยที่ช่วยประสานงานให้นะครับ ลาวก็เว้ากับแม่นกน้อยเนาะพี่น้อง แล้วลาวก็เขียนคอมเมนต์ว่าจั่งซี้ล่ะ ผมก็ว่าผมเป็นอีกคนที่ซัพพอร์ตและให้โอกาสทุกคนอย่างดีที่สุด ถึงแม้ว่าหลายคนจะลืม แต่ผมเชื่อเสมอว่าเมื่อเขาได้ไปเจอโลกภายนอก โลกที่ต้องสู้ด้วยตัวเอง สักวันเขาจะคิดถึงผม ขอบคุณแม่นกน้อยที่ช่วยประสานสั่งลังให้ชุดให้นะครับ แล้วก็มีอันการโอนเงินของเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า เอฟซีหลายๆท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าบ่เคยลืมที่เคยเลี้ยงดูเอื้อยเป็นอย่างดีจ้า ขอให้หัวหน้าเจริญยิ่งๆขึ้นไป สิแม่นนั่นลูกน้องลาวเนาะพี่น้องจ้า สุดยอดมากหัวหน้าบอย ซ้อแอน ผู้นำทีมงานใจดีที่สุดแล้ว ขอชื่นชมค่ะ อีกท่านนี้ก็ว่า ใจถึงทำถึง เป็นที่รักของเคารพของลูกน้องลูกวงสุดยอดครับ เป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานใจเกินร้อยที่สุดยอดหาใดปาน หล่อทั้งกายหล่อทั้งใจเก่งรอบด้าน นี่แหละตัวอย่างหัวหน้าที่ดีมีความโอบอ้อมอารีต่อคนรอบข้าง แฮชแท็กบอยศิริชัย ซ้อแอน ใจเกินร้อย ท่านนี้ก็ว่า สร้างคนสร้างงานให้โอกาสกับทุกๆคน แต่จิตใจความคิดของแต่ละคนไม่อาจรู้ได้ ใครทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้น แม่นพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นก็ดีกับสุผู้สุคนอีหลีนั่นล่ะ หน้าตาก็ดี คนก็ดี นิสัยก็ดีเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ให้ซ้อแอนบอสบอยไปทางใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีข่าวสารอิหยังยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย